ชาวเน็ตแห่ทักภาพล่าสุดแพท ณปภา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่แม้จะมีลูกแล้ว แต่ความฮอตนั้นไม่เคยลดลงแม้แต่น้อยสำหรับแพท ณปภา ตันตระกูล ที่ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ในตอนนี้จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ความสวยก็ไม่เคยหายไป และต้องบอกเลยว่าทางด้านแพท ณปภานั้นเป็นคนขยันทำงานมากๆ ถึงแม้งานจะหนักมากขนาดไหน แต่แพท ณปภาเองก็มีเนื้อหนุ่มแวะเข้ามาคุยด้วยตลอดเวลาแต่ก่อนหน้านี้ทางด้านแพท ณปภาคบหาตำรวจหนุ่มรุ่นน้องอายุห่างกัน 14 ปี แต่ก็ยังไม่วายมีข่าวว่าหยวนกวินรัตน์หรือหยวนประกาศบอกชอบแพท ณปภาผ่านสื่อ พร้อมบอกอยากดูแลไม่ติดที่มีลูก แต่ทางนี้ทางด้านแพท ณปภาก็ยังไม่ได้เปิดตัวหนุ่มคนไหน ซึ่งยอมรับไม่มีคนคุยนอกวงการ แต่ไม่ใช่ว่าเรากล้าพูดตรงนี้เลยว่าโสด เพราะคุยกันแล้วว่าเราจะพูดอย่างนี้ได้เท่านี้ก็คือเท่านี้ ก็ถูกทักว่ายังไม่ใช่เวลาของคุณ จงไปทำงานอย่างเดียว และไม่ควรมีความรักในช่วงนี้ ต้องเป็นคนที่ใช่ สวรรค์สร้างขึ้นมาที่ใช่แต่ถ้าแพทยังเป็นอย่างนี้แสดงว่าคนนั้นยังไม่ใช่แค่รู้สึกว่าวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วไม่ใช่คนนี้ก็เลยไม่แน่ใจ ลองพอห่างกันไม่ใช่จริงๆ ด้วยก็แยกย้ายเท่านั้นเอง แพทก็เชื่อว่าความรักมันมี แต่ละคนมีคนที่พอดีกับแพท ที่แพทจะไม่มีความรู้สึกนั้นที่ตื่นขึ้นมาหรือหันไปหาเขา แล้วรู้สึกว่าออกไปจากชีวิตแพทได้ไหม ต้องไม่มีที่ผ่านมา ไม่มีใครไม่ดี ทุกคนน่ารัก ทุกคนเต็มที่ในแบบของเขา แค่อาจจะไม่พอดีกับแพทเท่านั้นเอง ซึ่งมีประเด็นเฮฮาอีกครั้ง เมื่อหลายคนแห่ทักที่หน้าท้องของคุณแม่แม้ว่าจะกล้ามท้องร่อง 11 แค่ไหน ก็เห็นพุงน้อยๆออกมาจนหลายคนทักว่าเจ้าตัวนั้นกำลังมีน้องหรือเปล่า ซึ่งงานนี้ต้องรอเจ้าตัวมาชี้แจงอีกครั้ง